นี่ขนาดมันก็กำลังดีเลยนะคะมันปกปิดได้ด้านข้างก็ปิดได้นะคะแล้วก็ตรงใต้คางนี่ก็ปิดได้โอเคเลยนะคะก็ใช้ได้เลยนะคะพี่นุทำได้สามอันแล้วนะคะสามอันแล้วนี่ สวัสดีค่ะพี่นุแม่ค้าปากแดงจากร้านกาแฟไร่กลิ่นสังนะวันนี้นะคะพี่นุก็ไม่ได้มาแนะนำเมนูอาหารอะไรหรือว่าเครื่องดื่มสูตรไหนนะคะเนื่องจากนะคะตอนนี้สถานการณ์เกี่ยวกับโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะมันก็มีการระบาดมากนะคะและมันก็ส่งผลให้หน้ากากอนามัยนะคะขาดตลาดนะคะหาซื้อกันได้ยากมากๆเลยพี่นุวันนี้พี่นุก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเย็บหน้ากากอนามัยแบบผ้านะคะเป็นแบบง่ายๆเลยนะคะแต่เราก็จะต้องใช้เข็มเย็บผ้าเย็บมือเอานะคะไม่ต้องง้อจักเลยนะคะทำแบบง่ายๆเดี๋ยวพี่นุโชว์ให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นแบบไหนเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะอย่างนี้อ่าพี่นุทำเอาไว้แล้วสองอันนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือทำแบบง่ายๆเลยนะคะแล้วก็จะมีช่องไว้เสียบแผ่นกรองได้นะคะง่ายๆเก๋ๆนะคะเพื่อนๆอยากได้ลายไหนลายอะไรก็หาผ้ามาได้เลยแล้วเอาผ้าที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะไม่ต้องไปหาซื้อผ้าใหม่นะคะหรือตู้เสื้อผ้าดูนะคะว่ามีผ้าลายไหนเก๋ๆเท่ๆก็สละมาสักชิ้นสองชิ้นนะคะเอามาทำเป็นหน้ากากอนามัยได้นะคะก่อนที่จะไปดูนะคะวิธีการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้านะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่นุด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของพี่นุนะคะถ้ามีพี่นุอยู่ในหัวใจยังไงพี่นุฝากกด subscribe ให้พี่นุด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำหน้ากากอนามัยผ้าแบบง่ายๆกันเลยค่ะไปดูกันเลย
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำหน้ากากอนามัยผ้าแบบง่ายๆกันเลยนะคะสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะสิ่งที่จะต้องมีก็จะเป็นผ้านะคะเป็นผ้าผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะมีขนาดความกว้างประมาณสิบนิ้วนะคะความยาวสิบสี่นิ้วนะคะความกว้างก็คือกว้างก็คือด้านนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณสักสิบนิ้วนะคะอันนี้สิบนิ้ว อันนี้ความยาวอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสี่นิ้วนะคะอันนี้ก็จะสิบสี่นิ้วนะคะแล้วก็ไม้บรรทัดอะนะคะไม่ต้องยาวแบบพี่นุกก็ได้นะคะเป็นไม้บรรทัดไม้ฟุตธรรมดาก็ได้นะคะที่มันมีตัวเลขนิ้วบอกนะคะแล้วก็จะเป็นยางยืดค่ะยางยืดอันนี้พี่นุมีเป็นแบบเส้นใหญ่นะคะแต่เดี๋ยวพี่นุจะใช้ตัดเอานะคะแต่ถ้าใครมีเป็นยางยืดเส้นเล็กก็ได้เลยดีเลยนะคะหรือถ้าไม่มียางยืดนี่เลยค่ะยางมัดผมแบบนี้นะคะยางมัดผมแบบนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็บรรดาเข็มหมุดแล้วก็เข็มเย็บผ้านะคะแล้วก็กรรไกรเนาะปากกาหรือดินสอเอาไว้ mark จุดนะคะค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะผ้านี่มันจะมีสองด้านเนาะด้านแบบ ด้านเขาเรียกจะเรียกยังไงดีเรียกเป็นด้านผิดกับด้านถูกแล้วกันอันนี้จะเป็นด้านถูกนะคะส่วนอันนี้จะเป็นด้านผิดนะคะก็เอาด้านผิดขึ้นนะคะเรียกง่ายๆเลยนะคะด้านถูกด้านผิดเอาด้านนี้ขึ้นด้านผิดขึ้นนะคะจากนั้นนะคะเราก็มา mark จุดก่อนนะคะ mark จุด เราก็ mark จุดก่อนเลยนะคะ เอาไม้บรรทัดวางนะคะ ในแนวยาวนะคะ ผ้าแนวผ้ายาว ด้าน สิบสี่ นิ้วนะคะ อันนี้จะยาว สิบสี่ นิ้ว ก็จะมา mark จุดก่อนนะคะ เราก็มา mark ไปที่จุด หนึ่ง นิ้วก่อนนะคะ หนึ่ง ขีดนะคะ จุด หนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็มาที่จุด ห้า นิ้วนะคะ ขีดที่จุด ห้า นิ้ว แล้วก็ เจ็ด นิ้วนะคะ เจ็ด นิ้ว แล้วก็ที่จุด เก้า นิ้วนะคะ แล้วก็มาที่จุด สิบสาม นิ้วนะคะ จุด สิบสาม นิ้ว ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า mark ไว้ ห้า จุดนะคะ อันนี้ก็คือจุด หนึ่ง นิ้ว เดี๋ยวพี่นุเขียนให้เลยนะคะ หนึ่ง นิ้ว อันนี้จุด หนึ่ง นิ้ว อันนี้จุด ห้า นิ้วนะคะ เป็นจุด ห้า นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นจุด เจ็ด นิ้ว จุดที่ เจ็ด นิ้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นจุดที่ เก้า นิ้วนะคะ เก้า นิ้ว ส่วนอันนี้จะเป็นจุดที่ สิบสาม นิ้ว สิบสาม นิ้วนะคะ หนึ่ง นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว แล้วก็ สิบสาม นิ้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาจับจีบกันนะคะ เอาจุดหนึ่งนิ้วไว้เข้าหาตัวเรานะคะ จุดหนึ่งนิ้วไว้ที่หาตัวเรา แล้วเราก็จับที่จุดห้านิ้วนะคะ จุดห้านิ้วหยิบจุดห้านิ้วขึ้นมาเลยนะคะ ตรงที่เรา mark เอาไว้หยิบจุดห้านิ้วดึงขึ้นมานะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหม ดึงเนี่ยหยิบจึ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับไปที่จุดเจ็ดนิ้วนะคะ เอาจุดห้านิ้วพับไปที่จุดเจ็ดนิ้วนะคะ จากนั้นก็ใช้เข็มกลัดเอาไว้ก่อนนะคะ ใช้เข็มกลัดเอาไว้ก่อนชึบอย่างนี้เนาะ จากนั้นเราก็หมุนมาที่จุดเอาจุด สิบสาม นิ้วเข้าหาตัว เอาจุดเลข สิบสาม นิ้วเข้าหาตัวนะคะ แล้วเราก็หยิบที่จุดเก้านิ้วนะคะ ที่เรา mark เอาไว้จุดเก้านิ้วนะคะ หยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาสันของจุดเก้านิ้วนะคะ ที่เราหยิบขึ้นมาไปวางไว้ตรงจุดเจ็ดนิ้วนะคะ วางไว้ที่จุดเจ็ดนิ้ว จากนั้นก็ใช้เข็มนะคะ กลัดเอาไว้ก่อน กลัดผ้าเอาไว้ก่อนนะคะ นี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้ นะแล้วจากนั้นเนี่ยนะคะ
นะคะ
จุดสิบสามนิ้วที่เรา mark เอาไว้นะคะ จุดสิบสามนิ้วเราก็พับ พับตรงจุดสิบสามนิ้วนะคะ พับเข้ามานะคะ พับเข้ามา เราก็เอาเล็บกรีดก็ได้อะค่ะ ให้ผ้ามันเรียบนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็ใช้เตารีด แต่พี่นุ ขี้เกียจเปลืองไฟ <laughs> นะคะ
นะคะ
จากนั้นเนี่ยเราก็เอา ปลายของผ้านะคะ ที่เราพับพับไว้แล้วแล้วเนี่ยเอาไปวางไว้ที่จุดเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะคะ
นะคะ
ไปวางไว้ที่จุดเจ็ดนิ้วนะคะแล้วก็ใช้เข็มกลัดกัดใช้เข็มกลัดตัวเดิมก็ได้นะคะ
นะคะ
ดึงเข็มกลัดตัวเดิมออกมาแล้วก็เอามากลัดไว้ก่อนนะคะ เอามากลัดไว้ก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนเอาด้านที่หนึ่งนิ้ว แต่นี้ก็จะเหลือที่ด้านที่เรา mark ไว้ที่เลขหนึ่งนะคะหนึ่งนิ้วนะคะ
ที่ด้านหนึ่ง
แล้วก็พับตรงที่จุดหนึ่งนิ้วเข้าไปนะคะ พับหนึ่งนิ้วตรงจุดหนึ่งนิ้วอะพับเข้าไปนะคะ พับแบบนี้แล้วก็กรีดให้เรียบนะคะ ก็ใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดในการรูดให้ผ้ามันมันเรียบนะคะ ชึบแบบนี้ใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็เอาปลายผ้าที่เราพับแล้วเนี่ยไปวางไว้ที่จุดเจ็ดนิ้วเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้เข็มกลัดนะคะเอาเข็มหมุดตัวเดิมนี่แหละค่ะออกมาแล้วก็เอามากลัดใหม่นะคะ ชูเวฟนี่เราก็จะได้แล้วนะคะ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนี่ค่ะเดี๋ยวพี่นุให้ดูนี่แบบนี้นะคะแต่ว่ามันตรงนี้มันก็จะเป็น เป็นรอยพับรอยพับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่อันนี้รอยพับหนึ่งแนว อันนี้ก็รอยพับอีกหนึ่งแนวนะคะนี่ เพื่อนๆเห็นจากนั้นก็เอาด้านนี้หงายขึ้นนะคะด้านนี้อะค่ะที่ที่มันเป็น เป็นแนวแนวเส้นตรงนี้ที่เราพับปลายผ้ามาชนกันนะนะคะเอาด้านนี้หงายขึ้นนะคะด้านที่เราพับปลายขึ้นมานะคะหงายขึ้นแล้วเราก็จะวัด เอ่อด้านข้างนะคะเข้ามาอย่างละหนึ่งนิ้วนะคะเนี่ยค่ะอันนี้วัดเข้ามาหนึ่งนิ้วอุ้ยแม่ลูกกระดุกกระดิก จะวัดด้านข้างเข้ามาหนึ่งข้างละหนึ่งนิ้วนะคะอันนี้นะคะนี่หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ว ด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้ก็หนึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆกะเอาก็ได้นะคะแต่อันนี้พี่นุกกะเอาประมาณหนึ่งนิ้วจากนั้นนะคะเราก็พับอีตรงหนึ่งนิ้วเนี้ยนะคะพับตรงเนี้ยหนึ่งนิ้วเรามาไว้อย่างนี้ เข้าไปนะคะพับแบบนี้ นะคะแล้วก็ใช้เข็มกลัดไว้ก็ใช้เข็มอันเดิมก็ได้นะคะใช้เข็มจากที่เรากัดอันนี้ไว้นะคะใช้อันเดิมก็ได้ไม่เป็นไร ประหยัดเข็ม <laughs> นะคะประหยัดเข็มอีกด้านก็ทำเหมือนกันเช่นกันนะคะก็คือที่เรา mark เอาไว้หนึ่งนิ้วเนาะเราก็พับตรงที่หนึ่งนิ้วที่เรา mark เอาไว้ mark จุดเอาไว้พับเข้าไปค่ะ พับเข้าไปค่ะแล้วก็ใช้เข็มกลัดอันเดิมที่เรากลัดตรงนี้เอามากลัดตรงนี้ นะคะกลัดเอาไว้ เวฟนี่กัดเอาไว้แล้วได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะส่วนด้านหลังนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นี่นะคะเพื่อนลองสังเกตดูตรงนี้นี่สามารถใส่เป็นแผ่นกรองได้เห็นไหมคะนี่มันจะมีช่องสำหรับใส่แผ่นกรองได้นะคะเนี่ยค่ะซึบ
เอาไว้ใส่กรองได้
จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเย็บกันเลยเนาะเย็บก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ยางยืดเนาะง่ายดีแต่ถ้าเพื่อนๆมีเป็นยางแบบนี้นะคะเราควรที่จะใส่ยางยืดก่อนแล้วค่อยเย็บนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะเราก็สมมุติเรามียางแบบนี้ใช่ไหมคะเรามียางแบบนี้เราก็เอา เราก็มาร์กจุดเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะก็คือที่หนึ่งนิ้วแล้วเราเนี่ยค่ะเอายางชึบสวมเข้าไปก่อนแบบนี้ นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็พับ พับในจุดที่เรา mark ไว้ที่หนึ่งนิ้วนะคะ พับปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ พับ แล้วก็ใช้เข็มกลัดกลัดก่อนนะคะแบบนี้แล้วจากนั้นเพื่อนๆก็มาเย็บนะคะเย็บขึ้นเย็บลงง่ายๆนะคะมันก็จะใช้ได้เหมือนกันนะมันก็จะเป็นแบบนี้ได้หน้ากากสมมุติเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะทำดูนะคะแต่แต่เดี๋ยวพี่นุ้ยจะใช้เป็นแบบยางยืดแล้วก็เย็บก่อนแล้วค่อยใส่ยางยืดนะคะ ค่ะ อ่ะก็พับไปก่อน พับไว้ก่อนเอาเข็มกลัดเอาไว้ก่อน แล้วเราก็มาขีดเส้นสำหรับเย็บนะคะ ก็เส้นก็น่าจะสักครึ่งนิ้วเนาะระหว่างเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือตีเส้นตรงที่อันนี้ความกว้างมันคือหนึ่งนิ้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาตีเส้นตรงครึ่งนิ้วนะคะ ก็วัดจากตรงด้านนอกเข้ามานะคะ ก็ประมาณครึ่งครึ่งนิ้วนะคะ หรือกะเอาก็ได้ค่ะ ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครึ่งนิ้ว หรือเพื่อนๆกะเอาก็ได้ให้มันพอที่จะสอดยางยืดได้เนาะ ชึบเสร็จแล้วก็ขีดเส้นตรงเลย เอาหลุด แห่หักเลยค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ชึบ ชึบ นี่แล้วนะคะ เข็มกับด้ายก็พร้อมแล้ว พี่นุ้ยใช้เป็นด้ายสีดำนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ากันกับผ้านะคะ ก็จะได้ดูกลมกลืนนะคะ เราขีดเส้นเอาไว้แล้วเนาะเนี่ยค่ะ เราขีดเส้นเอาไว้แล้วทั้งสองข้างนะคะ และเดี๋ยวเรามาเย็บกันเลยนะคะ เย็บง่ายๆ เย็บตามแนวเส้นเลยนะคะ แทงขึ้นแทงลงเลยค่ะ เอาแบบง่ายๆเลย เนี่ยค่ะ พี่นุ้ยก็จะเย็บแบบเนี้ย คือเย็บเพื่อให้มันล็อกสายยางยืดเฉยๆอะค่ะ เย็บแทงขึ้นแทงลงแบบง่ายๆเลย
แทงขึ้นแทงลงตามเส้นที่เราวัดที่เราตีเอาไว้เลยนะคะแทงขึ้นแทงลงตามเนี่ยตามเส้นที่เราตีเอาไว้เลยตรงกลางนี่อาจจะหนาหน่อยเนาะ แบบง่ายๆไปเลยแทงขึ้นอย่างนี้ชึบ แล้วก็แทงลงชึบ เย็บตามอัธยาศัยเลยนะคะแค่ให้เหลือช่องระหว่างตรงนี้เอาไว้ใส่ยางยืดนะคะ จะเย็บยังไงก็ได้นะคะให้มันล็อกไว้ไม่ให้ยางยืดมันหลุดนะคะเนี่ยค่ะแทงขึ้นแทงลง พอตรงบางๆหน่อยก็แทงขึ้นแทงลงอย่างนี้ง่ายๆเลย อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งด้านนะคะก็ขมวดปมนะคะ ขมวดปมมัดให้แน่นๆนะคะ แล้วก็เตรียมเย็บอีกด้านหนึ่งนะคะ เอาเข็มหมุดออกเดี๋ยวมันแทงมือนี่เสร็จแล้วเห็นไหมคะอันนี้ก็เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้พี่นุเลือกด้ายเป็นสีดำมันจะได้กลมกลืนนะคะจะได้เห็นแทงขึ้นแทงลงอย่างนี้เลยชึบชึบ ชึบชึบแทงขึ้นแทงลงอย่างนี้เลยแต่ตรงกลางนี่มันจะหนาหน่อยอาจจะแบบต้องแทงลงไปก่อน นะคะแล้วก็ค่อยแทงขึ้นมาใหม่ อย่างนี้ เสร็จแล้วอีกหนึ่งด้านก็มัดปมไว้เลยมัดให้แน่น กรรไกรตัดก็เอาเข็มกลัดออกเข็มที่เรากัดไว้ออกนี่ก็ได้มาแล้วนะคะเป็นแบบนี้ดูวิธีการฝีเย็บของพี่นุเป็นไงคะสวยงามเลิศเลอ perfect เวอร์วังปังแปะเรียบร้อยแล้วมองไม่เห็นหรอกค่ะเพราะว่าพี่นุเลือกใช้สีด้ายที่มันกลมกลืนมากเพื่อปกปิดความละเอียดเรียบร้อยของพี่นุนะคะ
อันนี้เราก็จะมาตัดยางยืดนะคะ ยางยืดนี่อ่อ ของพี่นุ้มันจะเส้นใหญ่หน่อยนี่เส้นประมาณนี้ยางยืดวัดมาที่สิบสองนิ้วนะคะสิบสองนิ้วแล้วตัดเลยค่ะ ค่ะความยาวของยางยืดนะคะจะอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะสิบสองนิ้วอันนี้เส้นใหญ่พี่นุ้จะตัดครึ่งนะคะตัดครึ่งได้สองเส้นนะคะก็ตัดครึ่งเลย ค่ะเราก็จะได้ยางยืดเป็นสองเส้นแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาร้อยยางยืดกันนะคะก็เข็มนะคะพี่นุมีเข็มอันนี้สำหรับร้อยยางยืดได้นะคะพี่นุก็เสียบเข้าไปหรือเพื่อนๆจะใช้กิ๊บดำก็ได้นะคะก็เสียบไปเราก็จะร้อยยางยืดนะคะใส่ไปในรูที่เราเย็บเอาไว้แล้วนะคะมันก็จะมีช่องนี้อย่างนี้นะคะใส่เข้าไปเลยค่ะ เวบโผล่มาแล้วนะคะเวบ นั้นก็จับไม่ให้ยางยืดมันบิดนะคะแล้วก็เอายางยืดมาชนกัน เพื่อนๆจะเย็บก็ได้นะคะเย็บได้ก็ได้แต่พี่นุรวบรัดตัดตอนพี่นุใช้วิธีการมัดเลยค่ะมัดเลยค่ะ พี่นุมัดให้มันเป็นปมเลยง่ายๆบอกแล้วว่าทำแบบง่ายๆค่ะ
ค่ะก็จะเป็นแบบนี้มัดแล้วแบบนี้มัดแล้วก็จะได้แบบนี้เราก็ซ่อนปมนะคะก็ดึงดึงดึงให้ปมมันเข้าไปอยู่ข้างในนะคะก็ยัดยัดปมเข้าไปก็ดึงดึงดันดันให้ปมมันเข้าไปอยู่ข้างในซ่อนเอาไว้นะคะ ดึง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 มาสิมาสิ เข้ามาสิปมใหญ่ไปไหมอ่ะมันก็เข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะคะ นี่ปมก็เข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะคะก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะเข็มหรือใส่กิ๊บดำก็ได้แล้วก็เสียบเข้าไปที่ ที่ในรูตรงนี้ ดันเข้าไป มันอาจจะยากตรงกลางอาจจะยากนิดนึงนะคะมันหนาเนาะ โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้วนะคะนี่ได้ก็จับยางยืดไม่ให้มันบิดนะคะก็ดูว่ายางยืดมันไม่บิดเนาะแล้วก็เอามาประกบกันอย่างนี้นะคะแล้วก็มัดเลยค่ะ มัดขมวดปมเลยชเวฟ มันเป็นแบบนี้ได้เป็นแบบนี้แล้วก็เอาซ่อนปมไว้ข้างในนะคะ ซ่อนไว้ข้างในเหมือนเดิม นี่ก็เสร็จแล้วนะคะหน้ากากอนามัยแบบผ้านะคะเป็นแบบง่ายๆนะคะที่ทำกันเองง่ายๆได้เลยนะคะก็เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะเดี๋ยวพี่นุจะลองใส่ให้ดูนะคะ นี่ขนาดมันก็กำลังดีเลยนะคะมันปกปิดได้ด้านข้างก็ปิดได้นะคะแล้วก็ตรงใต้คางนี้ก็ปิดได้โอเคเลยนะคะก็ใช้ได้เลยนะคะหน้ากากอนามัยผ้าแบบนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะป้องกันเชื้อโรคได้ไม่มากนะคะแต่อย่างน้อยมันก็สามารถช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะคะหรือถ้าเรามีแผ่นไส้กรองเราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะอันนี้มันก็จะช่วยเราได้ด้วยก็คือเวลาเราออกไปนอกบ้านนะคะอาจจะไปในที่ที่ชุมชนหรือที่มีคนเยอะๆนะคะการใส่หน้ากากอนามัยในช่วงนี้ถือเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะเป็นการป้องกันตัวเราและป้องกันคนอื่นด้วยนะคะสมมติเราใส่ออกไปข้างนอกนี่นะคะมันอาจจะช่วยป้องกันเราสมมติเราไม่สบายหรือเป็นไข้เป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเวลาเราจะไอจะจามอย่างน้อยเชื้อโรคของเรามันก็ไม่แพร่ไปสู่คนอื่นนะคะเวลาออกนอกบ้านมันก็ยังสามารถใช้ในการกันแดดได้ด้วยนะคะกันแดดแล้วก็ป้องกันฝุ่นต่างๆได้ด้วยถึงแม้ว่าจะไม่มากอย่างที่บอกนะคะถึงแม้จะป้องกันได้ไม่มากแต่มันก็ยังช่วยป้องกันได้สำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้พี่นุก็คงต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปของพี่นุนะคะสำหรับวันนี้พี่นุขอบคุณและสวัสดีค่ะบุยบุยค่ะบ๊ายบายค่ะ